การบริหารแขนและข้อไหล่สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะในรายที่มีการผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดข้อไหล่ติด การบริหารอาจเริ่มบริหารตั้งแต่วันที่ เจ็ด หลังผ่าตัดก็ได้ ในช่วงแรกควรทำอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ครั้ง จากนั้นอาจค่อยๆลดลงเป็นวันละครั้งหรือ สองถึงสาม วันครั้งตามความเหมาะสมค่ะ แต่เราขอแนะนำท่าบริหารที่ทำได้ง่ายและมีประโยชน์ทั้งสิ้น เจ็ด ท่า ทั่วไปควรทำแต่ละท่าวันละ สามถึงสี่ รอบ รอบละ ห้าถึงสิบ ครั้ง มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง ท่ากายบริหารยกแขน นอนราบบนเตียง โดยให้หัวไหล่ผ่อนคลาย และจับมือประสานกันด้านหน้า ยกแขนขึ้นจนอยู่เหนือศีรษะ โดยให้ข้อศอกเหยียดตรงอยู่ตลอดเวลา ทำค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วค่อยๆลดระดับลง แล้วทำซ้ำอีก ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สอง ท่ากางแขน ยืนวางแขนข้างลำตัว ยกแขนข้างที่ทำผ่าตัดเต้านมออกด้านข้างขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หลังจากยกแขนได้มากที่สุดแล้ว ให้ยกค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที หลังจากนั้นให้นำแขนลงมาวางข้างลำตัวตามเดิม ทำซ้ำอีก ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สาม ท่าไต่กำแพงด้านข้าง ยืนหันข้างเข้าหาฝาผนัง มือข้างที่ทำผ่าตัดเต้านมวางทาบกับผนัง ค่อยๆไต่นิ้วไปตามผนัง ขึ้นไปพร้อมขยับตัวให้ชิดกำแพงเรื่อยๆ พยายามให้ได้สูงขึ้นไป จนกระทั่งสามารถเหยียดแขนเหนือศีรษะเต็มที่ จากนั้นให้ยกแขนนิ่งไว้ และนับ หนึ่งถึงห้า อย่างช้าๆ หลังจากนั้นลดแขนลงมาวางข้างลำตัวตามเดิม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่สี่ ท่าไต่กำแพงด้านหน้า ยืนหันหน้าเข้าหาฝาผนัง มือข้างที่ทำผ่าตัดเต้านมวางทาบกับผนัง ค่อยๆไต่นิ้วไปตามผนัง ขึ้นไปพร้อมขยับตัวให้ชิดกำแพงเรื่อยๆ พยายามให้ได้สูงขึ้นไป จนกระทั่งสามารถเหยียดแขนเหนือศีรษะเต็มที่ เมื่อยกแขนได้สูงสุดแล้ว ให้ยกค้างไว้ นับ หนึ่งถึงห้า ช้าๆ แล้วนำแขนลงมาวางข้างลำตัวตามเดิม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่ห้า ท่าเหยียดแขน ยืนวางแขนข้างลำตัว และเหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นไปทางด้านหลัง จับมือด้วยกันแล้วค่อยๆยกแขนขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง ในผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการทรงตัว ควรหลีกเลี่ยงการบริหารท่านี้ค่ะ ท่าที่หก ท่ากายบริหารหมุนหัวไหล่ วางมือข้างที่ทำผ่าตัดเต้านมไว้บนหัวไหล่ แล้วหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมไปข้างหน้าและข้างหลัง ทำซ้ำอย่างละ ห้าถึงสิบ ครั้ง ท่าที่เจ็ด ท่าบิดไหล่ ประสานมือทั้งสองข้างที่ท้ายทอย และพยายามกางข้อศอกให้ได้มากที่สุด เมื่อกางข้อศอกได้มากที่สุดแล้ว ให้นับ หนึ่งถึงห้า ช้าๆ แล้วค่อยๆลดแขนลงมาวางที่ข้างลำตัวตามเดิม ทำซ้ำ ห้าถึงสิบ ครั้ง